ไอ้จอนไอ้ชั่ว
เอา
เฮ้ยฟังก่อนสิ
ถ้าไม่มั่นใจแล้วทำไมดาเลียสถึงมาหาพวกเรา
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่ตาย
เออเดี๋ยวก็ตายนะแบบนี้อ่ะ
ไม่ไม่ตายไม่ตาย
ได้เจอ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยเอาหน่อยเด้อ
ตายหรือยังน่ะอันนี้ตายหรือยัง
ยื้ออยู่นะยื้ออยู่ตาย
ก็ตายแล้วนี่
ช่วยทีนะ
ตายช่วยแล้ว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 
อ้าว
ตาย ตายแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตายหมดหรือยังนะ เราจะตายหมดนะ
เหมือนจะหมดนะ
ขออนุญาตนะลำคอค้างปะเนี่ย ฮัลโหลเทส
เจ็บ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 ไปหนึ่ง
พวกแกวิ่งหนีทำไมอ่ะ
สองเม็ดแล้วสองเม็ดแล้ว สามเม็ดตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
ไอ้โง่กระจอก เดินแรง
ดัน ดัน
เฮ้ยแกหนีทำไมอ่ะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ตาย ตาย
ตายอีกอ่ะตายอีกอ่ะ
ไปตายอุ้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 ยเสียงปืนว่ะหลังเงียบ
ข้าเป็นสหายของจิมมี่
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตาย เจ็บเจ็บ สามเม็ดแล้วสามเม็ดแล้ว
ครับสิบวินาทีนะอีกาเตรียมตัวเป่าหัวได้เลยนะสิบ เก้า แปด เจ็ด สี่
ตาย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  ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสองตายสอง
ตาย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 
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายสอง ตายสามตายสามตายสาม
แต่ข้าคิดว่าข้าไม่จำเป็นต้องให้ใครมานั่นแหละ
ตายสองตายหนึ่ง เจ็บเจ็บเจ็บ
พระเอกมาแล้วมืด
ช่วยช่วย
สวย
เฮ้ยคำพูดไม่สวยนี่หว่าพูดไม่เข้าท่าระวังหน้าไม่เข้าที่นะเว้ย ไปไปไป
โอ้
ไปไป
เย็ดเกน
เจ็บเจ็บหนึ่งเจ็บ จะตายหนึ่งจะตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายสอง ตายสามตายสาม
รวบเลยนะ
จะตายจะตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายอีกตายอีก
ตายสี่
ดูดิดูไอ้โบเนี่ยมันยิงดิไม่ได้
ตายหก